ไปดูกันต่อที่จังหวัดหนองคายค่ะ จังหวัดหนองคายนะคะ ได้มีการจัดการประชุมคณะกรรมการผลักดันการดำเนินงานตามแผนแม่บท ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติค่ะ ประเด็นการต่อต้านการทุจริต และประพฤติมิชอบจังหวัดหนองคายค่ะ ที่ศาลากลางจังหวัดหนองคายค่ะ นายสมภพสมิตสิริผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการผลักดันการดำเนินงาน ตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็นการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบจังหวัดหนองคาย ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นการประชุมครั้งที่ สี่ ค่ะ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกอบด้วยคำสั่งยกเลิกและแต่งตั้งคณะกรรมการ การผลักดันการดำเนินงานตามแผนแม่บท ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็นการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบจังหวัดหนองคาย การดำเนินการตามแผนปฏิบัติการด้านการป้องกันการทุจริตของสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดหนองคาย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
โดยมีกิจกรรมนะครับประกอบด้วย โครงการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ หรือว่า ไอ ที เอ โครงการป้อมปรามและลดคดีทุจริตในพื้นที่จังหวัดหนองคาย และโครงการปักหมุดพื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริตสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดหนองคาย การรายงานผลการดำเนินโครงการส่งเสริมและสนับสนุนการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามแผนงานบูรณาการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบของจังหวัดหนองคาย รายงานผลการดำเนินโครงการประชาสัมพันธ์ การต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ รายงานผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ รายงานการวิเคราะห์เรื่องกล่าวหาร้องเรียนการทุจริตในจังหวัดหนองคาย และรายงานการประเมินผลประเมินตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง และ หนึ่งจุดสอง ตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็นการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบครับ